คนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
3ตัวตรงนะคะ ไหนไหน ไหนเอามา <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก่อน
อืม
เก้า
9 6บ่ขีดเส้นใต้ไว้
เก้า หกขีดเส้นอยู่
บ่ ตัวแรกเก้าครับมีหน้าน้องมีหน้าจะให้โชคมือนี้ครับผม
น้องมีนาให้โชคนะครับ ครับผม
น้องมีนาครับ น้องมีนา
สาม
ตัวที่สองสาม แต่มึงด้วยสาม สามตัวด้วยครับมีนา
มามีนา เอาครับอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ไหนไหนอันไหนอันนี้เหรอ
ตัวที่สามได้แล้วครับวันนี้
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อะไรนะอันนี้
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งครับ931โศกมานมาน้อยมีหน้า931วะครับ น้องมีหน้าให้931มีหน้ามานี่อ้าวโซ่รอด้วยฮะโซ่รอมาพี่ น้องมีนาครับ